ก็ห้ามแม่ก็ห้าม แล้วแบบ ก็ขึ้นห้องร้องไห้อยู่
ร้องไห้เลยหลังจากที่โอ้โห ทุ่มตัวลงเตียงแล้วก็ร้องไห้
ไว้ไปแอบร้อง
จริงเหรอ
มันอยากไปอ่ะไม่รู้ว่า แบบเพื่อนไปกันหมดทำไมเราไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจอาการ
อืม
เออเข้าใจเรื่องนี้เข้าใจ นี่คือสิ่งเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดแล้วในชีวิตไบรท์และหลังจากไม่มีทะเลาะกับพี่ชายก็ไม่มี
ไม่มีฮะทะเลาะพี่ชายโอ้ไม่กล้าครับ
จริงเหรอพี่คนโตอายุเท่าไหร่ตอนนี้
เดี๋ยวเราไป18เอ้ย18
ก็ห่างจากไบร์ท8 ปี
4 5 6
36
26แล้วครับ
26อ่ะ
ครับ
ก็ยังไม่โต
อีกคนนึงก็24
หมดแล้วสรุปที่กังวลแทบตายว่าจะเล่าเรื่องอะไรดีหมด
โผล่ออกมาเอง
หมดแค่นี้ ถูกอ่ะใบหมอน
ครอบครัว